เมื่อสันในวันนี้แม่นวันดี วันที่เสียมุตโชคโยกมาตกอ่านค่ำนำมาเป็นเดินสามเมื่อสามค่ำ เราแก้วไก่กุลาพาเข้า มีเครื่องส้มของหวาน
แก้วมา
เออแล้วก็มีเออหมูทึกไก่ตัวเท้าเล่าไห่ลง เออมีเมื่อโถสั้นมันโถสองมีกับปูแดงแมงเฮาเกาะมกอเลาะหม้ออล้อม มีไก่ตัวโอกตัวโถยุ่งไก่ผู้สูงตัวทหารบินผ่านฟ้าตัวทหงคำ นำมาสู้อันสู้ย่างมายกย่อเฮอเจ้าแม่ผู้ชบ ผู้เลี้ยงเขามาผ้าเขาเยื่อผู้กินมีบกยกมีลงเม็ดน้อยหยายื่น
ยับเจ้าว่าเออหนากอกเด้อ
คือเขาของเฮา เป็นผู้ที่เอออุปถัมภ์ค้ำชูในชีวิตการเป็นอยู่ของมนุษย์
โตบอวิดีโอก็ถ่ายเรื่องให้ถ่ายไป
ของชาวพุทธไทยเฮา
ถ่ายบีบอันหนึ่ง
นี่แหละประเพณีเดินสามเมื่อสามคำพี่น้องเอ้ย
เอาตัวกอกตัวนั้น
อ้าว ไป
ไปย่างไปเด้อ
ย่างไหมไป ย่างไปได้แบบนี้นะ
อ่า
นี่แหละมาเด้อพี่น้องไปแห่แหนแทนสังมา
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพรานหมีนะผม วันนี้พรานหมีก็จะพาไปดู ประเพณีนะครับผมประเพณีบุญเดือนสามออกใหม่สามค่ำนะครับ ของชาวบ้านบ้านพรานหมีเองนะ จะต้มไก่บ้านนะครับมาที่ หอผีปู่ตาประจำหมู่บ้านนะครับเรียกว่าพิธีกรรมเลี้ยงผีหอในบุญเดือนสามออกใหม่สามค่ำนะครับก็จะมีชาวบ้านนะครับ ที่มา รวมตัวกันเพื่อที่จะถางป่าเข้าไปยังผีหอข้างในนะครับ
คนเต็มอยู่
ผีหอนี่ก็คือเป็นผีที่ปกปักรักษาชาวบ้านนะครับปกปักรักษาชาวบ้านแล้วก็ หมู่บ้านใกล้ๆเคียงนะครับให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับให้มีแต่ความสุข
อ่า
ท่านได้เข้าไปมันไหวไหมที่โต๊ะเจ้อ เข้าไปอยู่ดอกเลย
ไป
เอาตาลักไปตาบักไปได้สี่ได้เฮาเบิ่งนะห้าศูนย์นะดื้อดึงศูนย์ก็เบิ่งเอาแล้วนะ
เบิ่งเอาเลยเนาะ
เบิ่งได้
เบิ่งเอาเบิ่งเอาแต่เอา
เหลืองเดืองเว้ยมันมีเนี่ยฮะ สามผู้
นี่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 
เอาวงดำๆมันเจ้า
เลขเจ็ดเลยนี่
เลขเจ็ดบ่
เลขศูนย์ เลขเจ็ดบ่ เลขสองที่สุด
หัวหน้าหัวหน้าตัว
เมืองครับคือเลขเจ็ดก็มีเฮ้ย สุดท้ายได้สอง โอ้ยเฮาได้แล้วใช่
หนึ่งปีก็จะมีหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือบุญเดือนสาม ที่เขาเลี้ยงหอปู่ตานี้ก็เหมือนกับการเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ ที่ปกปักรักษาชาวบ้านให้มีแต่ความสุขนะครับนี่เมื่อถึงเวลาหนึ่งปีก็จะมา ทำ เครื่องนะครับทำเครื่องเหล้าไฮไก่โตนะครับ เพื่อที่จะมาเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่เจ้าป่าเจ้าเขาอยู่ที่นี่นะครับผมนี่ เมื่อถึงเวลานะครับก็จะทำการ ย้องไก่หรือว่าซาไก่นะครับผมนี่ผมเป็นครัวอินเดียเด้ออันนี้จะเป็นครัวผู้ไทยนะครับ ที่มาช่วยกันฉีกไก่เพื่อที่จะ ทำการซว้าซว้าแล้วก็จะแบ่งกันกินในตรงบริเวณนี้นะครับ เมื่อจากเสร็จพิธีนะครับเขาก็จะมา ช่วยกันจีกไก่แล้วก็กินข้าวตรงนี้พอเสร็จจากตรงนี้ก็จะกลับบ้านใครบ้านมันนะครับ ก็จะเป็นพิธีกรรมอีกอย่างหนึ่งของชาวภูไทยทางภาคอีสานนะครับ หรือทางบ้านพรานหมีนะครับ ในแต่ละที่ก็จะอาจจะมี พิธีกรรมที่แตกต่างกันไปนะครับ ส่วนทางบ้านพรานหมีก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมกับการเลี้ยง ผีหอปูตานะครับ นี่ก็จะ ยกดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไป กราบไหว้ก่อนนะครับ
สาธุเด้อปู่ตามื้อนี้ลูกหลานได้ มา ไปไปมาสามคำได้มื้อนี้นะให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานได้เบิ่งแย่ง ลูกหลานได้บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้ล่ะขอเท่าตาเท่าเงาขอให้ได้มีแต่โชคมีแต่ลาภมีแต่วาสนา มื้อนี้มีทั้งไก่ ตัวบักใหญ่และมีทั้งอาหารทั้งสมปีหกพึก เออมาเลี้ยงปู่ตานี่ล่ะให้อยู่ดีมีแห้งเด้อปกปักรักษาเด้อนะครับ เอาเอาเอาแล้ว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 ละ เอา เขาเด้อ มีทั้ง ไก่ตัวบักใหญ่ล่ะ เออทั้งบัก เอา เอาว่ามึงลุก เบิ่งข้างมันลุก เบิ่งข้างเบิ่งข้าง มีใส่เงินแล้วเอาปากรถ เออ เอากินให้ได้ปูตาเว้ย
อ๋อตัว
ด่านเล่น
อันนี้มันเปื่อยพวกหาไฟพวกมันมันเปื่อย
มีทั้งอาหารข้าว
ไก่นี่บ่ได้
ไปต้องตาต้องงอกให้ไม่ได้มีแต่โชคมีแต่ลาภมีแต่วาสนา มื้อนี้ผู้ตานี่นะให้ดีมีแห้งเด้อปกปักรักษาเด้อ นะครับ อ๋อตัว
ข้าวละปลาไว้ละขายปลาไว้ นี่ ปลาบ่เผ็ดเฮ้ยบักพริกนี่เผ็ดจะได้ นี่โค ขายปลา
ดูเอาครับประเพณี ชาวอีสาน
กระตามาเนี่ยกระตาเข้ามาเนี่ยกระตาเข้านะตู้
บ่ใช่แกได้ดอก
โถ้ยโถ้ยเพ้อ
ผู้ชายนะ
ผู้ชายเป็นมีคำอยากไหม ไปไปนี่ ตู้มาเฮอใครเด้อเฮ้ยได้ได้แล้วก็
เหลือกี่จัง มา มานะแม่
เฮ้ยกระปุกอันนั้นน้ำเฮอได้สาบสุดแล้วบ่เฮ้ย